ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงค่ะสำหรับชีวิตของเด็กผู้ชายวัย สิบแปด ปี ที่คุณพ่อเป็นคนตรัง และคุณแม่เป็นคนขอนแก่น และเขาเลิกกันจนตัวเองต้องไปอยู่สถานกำพร้าบ้านเด็กกำพร้าในพื้นที่จังหวัดยะลา
ครับ
แล้ววันหนึ่งค่ะ สิบห้า ปีเขาโตแล้วเขาออกมาจากบ้านเด็กกำพร้าที่ยะลา แล้วเขาก็เดินไปเรื่อยๆ หางานทำแล้วเขาไปเจอ แอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตคุณวีรพลรักเสมอวงค่ะ
อืม
โชคดีมากที่ช่วยเหลือเพราะอะไรเขาบอกว่าเนี่ยผมเป็นเด็กกำพร้าช่วยไลฟ์สดตามหาแม่ให้หน่อยไหมเขาไลฟ์สดตามหาจนเจอแม่ที่พลัดพรากกันมาเนี่ยค่ะ สิบแปด ปี แล้ววันนี้คุณผู้ชมขาเราเจอน้องคนนี้นะคะ ชื่อว่าน้องหนึ่ง หรือนายยศพัฒน์ทองฉ่ำค่ะ อายุ สิบแปด ปี ก็คืออยากเจอแม่ตอนนี้นะคะก็ร่วมกับจิตอาสาที่มาช่วยกันทาสีโลงศพที่สำนักงานเพจบ้านดุงอัปเดตค่ะ เพื่อรอเวลากลับไปเจอแม่ที่บ้านในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น แล้วเขาก็มีการให้ยกหูหาโทรศัพท์หาแม่ด้วยนะคะ น้องบอกคำแรกที่คุยกับแม่ยังไงรู้ไหมภาพเนี้ยเขาบอกว่าผมขอกอดแม่ได้ไหมครับ คุณผู้ชม แม่เขาดีใจ เนี่ยค่ะ
ไป
โอเคผมรอแม่นะ
ครับ
ครับแม่
ใช่ ตอนแรกหนูก็ตกใจนะที่ได้เจอลูกอะเนาะเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันนานแล้ว เขาก็บอกว่าอยู่ลำบากโดนตีอะไรเงี้ย แต่ความรู้สึกของคนเป็นแม่ก็สงสารลูกอะว่าเออ ทำไมลูกอยู่ลำบากทั้งๆที่ว่าเมื่อก่อนตอนที่หนูทิ้งมาหนูไม่ได้เคยอยากจะทิ้งเขาเลย เพราะว่า หนูโดนทางเขาตีเขาไม่ให้ลูกหนูมา ในมุมของหนูหนูก็คิดว่า
โอ้ ดีใจด้วยนะฮะได้เจอแล้วใช่ไหม
ได้เจอกันสิบแปดปี
โอ
ใช้่